ก็กราบสวัสดีนะครับผมเมื่อนี้ไปพ้อกันยุทธตลาดนัด หลังบกสนะครับผมอำเภอภูเขียวนะครับผม กับบรรยากาศมื้อนี้ผมเบิ่งเราคนน่าจะเบาบางนะครับโอ้โหฝนตก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั่วพื้นที่นี่นะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็รักษาสุขภาพกันน้ำเนาะ บ่อยากที่ภาคครับ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน ไปสู่กันต่อไปครับผม นี่นะครับผม นี่ก็เข้าผ่านตัวภูเขียวเลยนะครับผมไปทางเรือนจำนะครับผม ไปทางเรือนจำนี่พาตัวภูเขียวเข้ามาเลยเด้อครับ ตลาดนัดพระเนาะ มีทุกวันเสาร์นะครับ ตลาดนี้นะ มีทุกวันเสาร์นะครับ ถ้าเป็นวันปกตินี่รถจะยังหลายนะนะเนี่ยเพราะว่ามันมีโรงเรียนอยู่นี่นะครับ อันนี้เป็นวันหยุดนะครับแล้วก็ช่วง ปิดเทอมนะครับผมตอนนี้ยังเปิดเทอมบ่เหมือนทุกโรงเรียนนะ ช่วงนี้ก็โอ้โหบ่ยากที่พักรถ อยากมาแต่ไส นี่นะครับผม ตรงไปนี่นะ นี่นะครับผมผ่านซ้ายมือนะครับผมซ้ายมือคือเรือนจำนะครับผมเรือนจำภูเขียวนะครับ บริการข้าวอาหารฟรีนะครับผมผู้ใดอยากใช้บริการก็ เชิญได้เนาะ นี่นะครับผม นี่ครับเลี้ยวซ้ายตรงเรือนจำนี่นะครับผม ไปทางบขสภูเขียวนะครับผม เลี้ยวซ้ายตรงเรือนจำนี่ไปทางบขสนะครับ เมื่อนี้ผมว่าคนอาจจะบ่ค่อยมีนะครับเพราะว่าฝนมันตกเนาะ อากาศ สภาพดินฟ้าอากาศเนาะ พ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พ่อมีเอียงแบ่งปันเนาะมื้อนี้เนี่ย
อ่ามีเบิ่งเด้อมีมุมบ่ครับมันก็จะเป็นมีเก่าแน่ใหม่แน่แต่ว่าต้องหามุมว่ามันมักบ่คือกันครับ เออ
โอ้ผักกูบ่พ่อ
อันนี้อันนี้เป็นผ้ากูครับ
เนื้อมันๆเลยเนาะ
ครับผ้ากูผ้ากู
ทางไหนเนาะนี่
อืม แต่ว่าก็ไปหาไปหามุมเอาครับแต่ว่าก็
โอ้ได้ได้
มันเป็นผ้ากู
อันนี้เป็นสำริดเก่านะครับ
เออสำริดสำริดครับ
เอาพ่อเอาเอานี่แหละมากแล้วจึงเลยสามองค์นี่พ่อเปิดเท่าไหร่นะครับ
เอาเอา สามสามองค์ เอาเพราะมันถั่วเฉลี่ยกับตกองค์เมื่อกี้บาทเอาเปิดสิบห้าครับเอาสิบห้าเนาะ
สิบห้าสิบห้า
เอาส่วนส่วนได้เด้อส่วนได้บ่เป็นหยังครับ
ลูกลูกลูก ลูกต่อจะค้ำได้ป่ะครับ
เออส่วนได้ได้ดัวได้ดัว
เอาแบ่งแบ่งเนาะพ่อลูกก็ไปแบ่งต่อเนาะเอาสามองค์นี่พันหนึ่งได้ป่ะครับ
เออแบ่งกันแบ่งกันแบ่ง สามองค์นี่พันหนึ่งที่เย้เดี๋ยวเด้อ เอ้ยมันจะที่บ่ได้อยู่ติเหรอได้ดัวได้ดัว
อ๋อโอเคครับผม
เออ
ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ใส่ถุงเลยครับผม
ใส่ถุงเลย
โอเคครับผมมาเบิ่งผลประกอบการมื้อนี้นะครับว่าเฮาได้หยังมาแน่นะครับอ่าตลาดนัด พระเครื่องนะครับ ข้างบขสภูเขียวนะครับผมจังหวัดชัยภูมิเนาะ องค์แรกนะครับนี่ครับเป็นเนื้อสำริดนะครับสิงห์เชียงลุงนะครับสิงห์เชียงลุงนะ เก่าๆนะครับผม สวยนะครับสวยสวย องค์ต่อไปนะครับเป็นพระกรุนะครับเป็นพระกรุนะครับ เอ่อวัดกลางนะครับวัดกลางนครปฐมนะครับผมได้มาสององค์นะครับน่าจะเป็นกุเดียวกันนะ นี่ครับอีกองค์หนึ่งนะ นี่ครับ ได้มาในราคาที่บ่แพงปานไหนนะครับ องค์ต่อไปนะครับเป็นสังกระจายนะครับบ่ทราบที่นะครับคาบขี้เบ้าสวยๆเลยนะ คาบขี้เบ้าสวยๆนะครับ ก้นตะไบสวยๆนะ บ่ทราบที่นะครับองค์นี้น้อยเนาะ สื่อมาก่อนนะครับสื่อมาก่อน เหรียญต่อไปเป็น สายใต้นะครับผม เป็นด้านหน้าเป็นพระอาจารย์จันทร์นะครับผมด้านหลัง เป็นพระอาจารย์ท้องนะครับผม ปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ สุราษฎร์นะครับผมสุราษฎร์นะ นี่ครับวัดเสาธงทองนะ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปเป็นเหรียญวัดระฆังนะครับผม ปีสองพันห้าร้อยสิบต้นๆนะครับผมวัดระฆังเหรียญหลวงปู่นาคนะครับ วัดระฆังโคสิตารามนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงปู่นาคเนาะ นี่ครับผมสวยๆนะครับ สภาพเดิมๆผิวเดิมๆสวยๆเลยนะ ก็เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปเป็นเหรียญพุทธกวักนะครับผม วัดดาวดึงส์นะครับผม พิธีเสาหาปีหนึ่งหกนะครับ อันนี้จะได้หลวงปู่โตะนะครับ แล้วก็เกจิร่วมสมัยปลุกเสกนะครับผม สภาพกะไรเดิมๆนะครับผม องค์ต่อไปนะครับเป็นเหรียญฆราวาสนะครับ พ่อหนูหน่อนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ สภาพถือว่า สวยนะครับผม นี่ครับผม โอเคครับประมาณนี้นะครับ ผลประกอบการมื้อนี้เขานะครับก็ มีทั้งย่อยกับย่อยๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นผ้าย่อยๆราคาบ่สูงนะครับพอแบ่งปันกันไปได้เนาะ อ๋อประมาณนี้ครับผมก็ขอบพระคุณครับที่รับชมรับฟังกันเนาะ